เดี๋ยวก็ถามเนโต้เกมนี้หน่อยครับเสมอเป็นไงบ้างทีมเราเล่นเป็นไง
What do you think our team that we draw today is good for us, right?
Yes, yes, good point today because we take we play against one strong team, they top one in the table, and this is one point important. We need to keep fighting. Everybody congratulates because everybody commitment until the end, and one point good for has the championship.
โอเคครับก็เขาก็บอกว่าคือเกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีอีกเกมหนึ่งของเรา เพราะว่าเราก็แข่งกับทีมที่เป็นจ่าฝูงของ ที สอง นะตอนนี้อะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าเราก็โชว์การที่เราเป็นนักสู้ออกมาได้ แล้วก็เขาก็ยังเชื่อว่าเราก็ยังทำตามในสิ่งที่เราตกลงกันไว้หรือสัญญากันไว้เราก็พยายามอย่างน้อยไปให้ถึงจุดที่เราตั้งไว้ก็คือการที่เราไปเล่นเพลย์ออฟให้ได้อะครับ
กับการเสมอกับทีมหัวตารางอย่างหนองบัวพอใจมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับเรา
You how you feel that we draw with the first of the table in T two?
Uh, bro, today, honestly, we have chance to win this game. This game we play very well, and everybody, everybody give one hundred percent, and we have chance to win. But sometimes happen, uh, and okay, one point is important for, for continuing, and we continue the fight until the end.
ก็เขาก็บอกว่าสิ่งที่เขารู้สึกก็คือมันเสียดายนิดหน่อยตรงที่เรามีโอกาสที่จะชนะเกมนี้ แล้วก็มีโอกาสหลาย ๆ ครั้งที่เราอาจอยากที่เราจะทำประตูได้เพิ่มอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราได้หนึ่งแต้มวันนี้มันก็เป็นหนึ่งแต้มที่สำคัญสำหรับเราแล้วก็เราก็มองต่อ ๆ ไปในเกมหน้า
ความรู้สึกนะครับกลับมายิงประตูได้อีกครั้งรู้สึกไงบ้างสำหรับเจ้าตัว
After you score the goals today, what do you think that how do you feel to you?
Yes, I feel very happy because I work a lot for, for this, this moment. This moment important for, for my, for myself and for team. And I hope I can help more with more goals. And I need to continue work a lot for new goals coming soon.
ก็อย่างที่เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเป็นประตูที่ดีสำหรับเขาเพราะว่ามันเป็นประตูที่สำคัญสำหรับตัวเองแล้วก็สำหรับทีมด้วย แล้วก็อย่างที่เขาซ้อมมาตลอดคือเขาพยายามทำงานหนักเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พยายามที่จะทำงานหนักแบบนี้ในแมตช์ต่อๆไป แล้วก็พยายามทำให้มันออกมาดีที่สุดครับ
ขอบคุณแฟนบอลวันนี้นะครับ
Thanks to the fan that come today.
Yeah, I want to say thanks so much for support because away or in the home, they come to support us every time, and I so proud of this support, and I want to say thank you so much for support all the time.
ก็เขาอยากขอบคุณแฟนๆที่มาในวันนี้ แล้วก็รู้สึกว่าแฟนๆเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้พวกเรายังทำนะทำงานหนักของต่อไป แล้วก็เขายังขอบคุณที่เข้ามาดูในทุกๆนัดแล้วก็ขอบคุณจริงๆครับ